ไปวิเคราะห์เรื่องของการส่งตัว สี่สิบ อุยกูร์กลับประเทศจีน รวมไปถึงท่าทีของการที่หลายฝ่ายนะคะออกมาประณามประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เรื่องนี้กับคุณพยัคฆ์น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพยัคฆ์น้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยคะ ก่อนอื่นช่วยสรุปประเด็นที่ทางด้านรองนายกภูมิธรรมแถลงเมื่อคืนเรื่องเกี่ยวกับการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนค่ะ
ก็เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับทราบจากทั้งคุณ ภูมิธรรมนะครับเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับรวมทั้ง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ไอ้อุยกูร์เนี่ยเนี่ยนะครับอุยกูร์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก่อนที่จะถูกส่งนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีสี่สิบห้าคนนะครับยอดสุดท้ายคือสี่สิบห้าคนนะครับที่ส่งไปจีนเนี่ยที่เราเห็นภาพที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ยสี่สิบคน
ครับ
นะครับสี่สิบคนอีกห้าคนเนี่ยอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีต่างๆเนี่ยตามคำพิพากษาของศาลในคดีต่างๆเนี่ยก็เอาเรียกว่าถูกคุมขังกันแล้วกันอีกห้าคนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะพ้นโทษเนี่ยในอีกประมาณสัก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า นะครับอันนี้คือยอดอุยกูร์จริงๆก็คือสรุปว่าส่งไปจีนเมื่อวานเนี่ยที่เห็นเห็นแค่นะสี่สิบ เหลืออีกห้าคนยังถูกคุมขังเพราะตามคำพิพากษาในคดีต่างๆเนี่ยห้าคน นะครับแล้วถ้าครบกำหนดเนี่ย ก็ส่งกลับ ก็คงต้องส่งกลับประเทศต้นทางนั่นแหละนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณนั้น คือ ผมเนี่ยนะผมอ่านหลายจุดหลายมุมเนี่ยนะผมก็เออผมเห็นใจประเทศไทยนะ
ครับ
นะครับผมเห็นใจประเทศไทยนะครับแล้วผมก็เห็นนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์อะไรต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับการส่งคนผู้อพยพ ในประเทศเข้าเมืองผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยกลับประเทศในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมผมเห็นใจประเทศไทยนะครับผมให้น้ำหนัก นะครับความน่าเชื่อถือเนี่ย คุณภูมิธรรมมากกว่าคนอื่นที่ออกมาพูดนะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าไอ้เรื่องอุยกูร์เนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าหลายประเทศเนี่ยเราพยายามติดต่อไปแล้วนะครับหลายประเทศเนี่ยพยายามติดต่อไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยนะครับติดต่อกันทุกปีนะครับแต่ ไม่มีประเทศไหนรับเลยเนี่ยอุยกูร์เนี่ยนะครับติดต่อทุกปีนะครับแล้วเก่งกับน้องสตางค์เนี่ย
อืม
ช่วยไปถามไอ้ไอ้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะหรือว่า